สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอืมวันนี้สวนบอนสีคุณธรรมขอนำบอนเก่าๆมาให้ดูกันหน่อยครับ เป็นบอนใบยาวนะครับ ที่มีชื่อว่า ฤๅษีโคบุตรครับ นี่ชัดเจนเลยครับ บอนใบยาว เป็นบอนเก่านะครับ บอนโบราณนะครับ ฤๅษีโคบุตรนี่โอ้โหดูดูสีนะครับ สีของพื้นใบจะออกเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะครับ นี่ครับ และตรงหูนะครับ ตรงหูนะครับ จะมีสีเขียวเปลอะๆด้วย สะดือแดงครับ นี่ครับ สะดือแดงอ่า เส้นกระดูกนะครับ เส้นใบจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนิดๆนะครับ นี่ครับฤๅษีโคบุตรคืออาจารย์ของทศกัณฐ์ครับ เพื่อนๆครับ นี่ บอกก่อนเนี่ยฮะใครจะไม่รู้จักแต่ถ้ารู้จักแล้วก็โอเคนะครับนี่ครับ ความเหลือบของสีผมชอบนะครับ มีเม็ดสีขาวที่ลอยขึ้นมานะครับ เม็ดสีขาวลอยขึ้นมานี่ ตรงนี้กระดูกเป็นสีออกเขียวๆนะครับ อ่า บางอันก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ มันแล้วแต่สภาพใบนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ แต่พื้นใบเป็นสีน้ำตาลอมแดง สวยนะครับ ผมว่าดูมีมนต์ขลังนิดๆ ถ้ามองแล้วอาจจะคล้ายๆกับทศกัณฐ์นะครับ เป็นสายเดียวกัน เพราะว่าเขาเป็นอาจารย์ทศกัณฐ์ครับนี่ ทศกัณฐ์ออกจะออกเขียวๆเยอะนี่ ตรงหูนี่ก็ออกจะเกือบเหมือนนะ แต่จะไม่ใช่ ดูทศกัณฐ์นี่ ทศกัณฐ์จะเป็นสีนี้ จะมีเม็ดขึ้นมานะครับ ทศกัณฐ์นี่เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ เป็นบอนใบยาวเหมือนกัน แต่ถ้าฤๅษีโคบุตรอันนี้เอามาให้ดูเพราะว่าเป็นอาจารย์ที่เก็บกล่องดวงใจของทศกัณฐ์เอาไว้ครับ นี่ โอ้สุดยอดเหลือเกินครับ นี่ฤๅษีโคบุตรอ่านะครับ ถ้าใคร ที่อยากสะสมนะครับ ผมว่าควรจะเก็บไว้ มันมันดูมีมนต์ขลัง ถ้าคนชอบแนวนี้นะ บอนกัสสี่นะครับ อ่าครับ ผมก็จะสลับเอามาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นบอนเก่าบอนใหม่บอนโบราณนะครับ บอนใบนู่นใบนี่อะไรเอามาให้ดูกันเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ไม่เคยเห็นด้วยแต่มันเพราะว่าเป็นบอนเก่าที่อ่ามันอาจจะ เลิกลาในการเก็บกันแล้วอ่ะไม่เป็นไรครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาชมกันใหม่ว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาให้ชมอีกนะครับ วันนี้เอาความงามของ อ่าฤๅษีโคบุตรนะครับ ท่านอาจารย์ของทศกัณฐ์เอามาให้ชมก่อนว่างามขนาดนี้ครับ และลากันไปด้วยความงามของฤๅษีโคบุตรแหละคบพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ